ดีค่ะ JK โนขอนำเสนอบ้านหลังสวยให้ชมนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ พร้อมอยู่ได้เลยค่ะ ราคา 1,500,000 บาทเท่านั้น อยู่ในหมู่บ้านรัญจวนแลนด์ อยู่ใกล้กับบ้านหนองเสาเดียวนะคะ เนื้อที่ขนาด 80 ตารางวาค่ะ ตัวบ้านหลังใหญ่ สร้าง 3 ใน 4 ของพื้นที่ทั้งหมดเลยค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงกว้างๆ 1 ห้องครัวใหญ่ ข้างในบ้านกว้างมาก บรรยากาศดีมากๆ ไม่วุ่นวาย ไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ เพื่อนบ้านดีนะคะ ส่วนใหญ่เป็นข้าราชการค่ะ บรรยากาศเป็นธรรมชาติมากๆนะคะ และยังอยู่ใกล้กับสวนสัตว์นครราชสีมาด้วยนะคะ อยู่ใกล้โกลเด้นแลนด์ อยู่ใกล้วิทยาลัยเทคนิคสุรนารี อยู่ใกล้ตลาดชิมพาซ่า อยู่ใกล้โรงแรมโกลเด้นรีสอร์ทนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ หรือกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา แปลงนี้เป็นบ้านราคาประหยัดนะคะ ทำเลดีมากๆ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย การเดินทางก็สะดวกสบายและยังอยู่ใกล้กับสถานที่ราชการมากมายเลยทีเดียวนะคะ สนใจโทรนัดเข้าชมแปลงจริง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดหมายล่วงหน้าก่อนนะคะ เพื่อความสะดวกทั้งสองฝ่ายค่ะ สำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ